I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็เมนูสเต็กนะคะทุกคนค่ะ ฝรั่งก็จะมาทำเมนูสเต็กนะคะ ตอนนี้เขาได้เตรียมนะคะทุกคนได้เตรียมแล้วเนาะ เตรียมหมู ก็จะต้องเอามาทอดตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนจ๋าให้เขาเกรียมเกรียมหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปอบนะคะทุกคนจ๋าคือเข้าไปอบข้างในเนาะ เขาได้เตรียมพร้อมแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะ ทำคลิปให้ดูชมใหม่นะคะตอนที่เขาทำนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะส่วนผสมของ หมูสเต็กเนาะนี่ ตามมาชมนะคะเพื่อนๆว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะทุกคนค่ะ ตามมาตามมาจ้า ตอนนี้ฝรั่งก็จะทำเมนูแล้วนะคะทุกคนจ๋าตามมาชมเลยนะคะทุกคน <laughs> นางชอบทำอาหารนะคะทุกคนค่ะดูนะ I see you <laughs> ฝรั่งชอบทำอาหารนะคะทุกคนค่ะ ไม่ใส่ถุงมือนะคะ <laughs> นางก็ทำไปเลยเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะไปอบนะคะทุกคน ฆ่าเชื้อ <laughs> เราเล่นนะ slowly slowly in the hurry แล้วนั้น อันนี้หมูเขาเข้าเขาก็จะเอาเข้าไปอบเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ พอเขาทอดแล้วเนาะทอดนิดหน่อยนะคะทุกคนให้เขาไหม้เกรียมหน่อยๆเนาะ ก็จะดูสวยงามไงทุกคน
Ja. Här.
Slowly
Ja.
Not กระปุ่ม
Nej.
<laughs> ไหนโอเค เหมือนเค้กเลยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ป้านุชทำไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวให้นางทำให้ดู นางก็จะทำแบบนี้ไงทุกคน
Ett onion.
เห็ดเห็ดออนเนียน
En onion.
<laughs> หอมกับเห็ดนะคะทุกคน หมูตอนแรกยาวๆนะคะทุกคนค่ะ ทำไมมันหดอ่ะ <laughs> หดเหลือเท่านี้เหรอ เดี๋ยวก็ตามมาชมนะคะทุกคนค่ะ
นางก็จะเริ่ม
ว่ากันทำยังไง พันแล้วนะคะทุกคน ก็เมนูอะไรเดี๋ยวป้านุชก็จะบอกทีหลังนะ หรือว่า เมนู บาร์บีคิวหมู ป้านุชก็ยังไม่เข้าใจเนาะ
Ui.
ดูไปด้วยกันนะคะทุกคนดูไปพร้อมกันเนาะว่า หน้าตาจะออกมายังไงนะ นะ
Mm.
นี่
쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘. 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아.
นี่ก็เอาหมูเข้าไปอบนะคะเพื่อนๆยังไม่เสร็จนะคะ เอาหมูเข้าไปอบก่อนเนาะ เดี๋ยวเวลาทานเดี๋ยวป้านุชก็จะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูชมอีกนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จับเวลาอยู่เนาะว่าจะโอเคไหมทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปให้ดูอีกนะคะ เพื่อนๆตามมาจ้าตามมาจ้า เพื่อนๆเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนตามมาจ้าตามมาจ้ามาทานอาหารกับป้านุชนะคะทุกคนค่ะ ฝรั่งก็จะมาทำเมนู สเต็กหมูนะคะทุกคนแล้วก็มี เฟรนช์ฟรายเนาะมันฝรั่งอบอ่ะ เฟรนช์ฟรายนะคะ มีหมูอบเขา ก็สเต็กหมูล่ะค่ะทุกคน ตามมาจ้าตามมาจ้ามาทานอาหารกับป้านุชนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ
바라봐도 내 맘을 들킬 것 같아.
I dare you to fix me.